เรื่องนี้มีความเข้าใจผิดกันนะครับ นั่นก็คือนะครับ เมื่อเพื่อไทยตัดสินใจไล่ก้าวไกลออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ผมกล้าพูดว่าเพื่อไทยได้สูญเสียมิตรที่ดีพรรคหนึ่งของพรรคก้าวไกลไป นะครับผมกล้าพูดนะครับว่าเพื่อไทยได้สูญเสียมิตรที่ดีของพรรคก้าว ของพรรคเพื่อไทยที่สุดไปทำไมผมพูดแบบนั้นนะครับหลายคนมองว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยเป็นเป็น เป็นศัตรูกัน ผมคิดว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่ศัตรูกันนะครับเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยเป็นคู่แข่งกันแต่ไม่ใช่ศัตรูกันนะครับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเป็นคู่แข่งแต่ไม่ใช่ศัตรูเพราะฉะนั้นเมื่อก้าวไกลและเพื่อไทยไม่ใช่ศัตรูกันเนี่ยความสัมพันธ์ของเพื่อไทยและก้าวไกลมันสามารถวางอยู่บนการร่วมมือกันได้ นะครับมันสามารถวางอยู่บนการร่วมมือกันได้ทีนี้สิ่งที่เพื่อไทยไม่เข้าใจก็คือเพื่อไทยไปมองว่าก้าวไกลซึ่งเป็นคู่แข่งเนี่ยคือศัตรู นะครับคู่แข่งไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันนะครับคู่แข่งนะครับสามารถจะ เป็นมิตรกันได้ นะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ควรจะใส่คอโอเคมันมันชนใช่ไหมฮะมันชนหรือไงครับ อ๋อมันชนใช่ไหมตอนนี้ยังชนอยู่ไหมครับอาจารย์เปลี่ยนตำแหน่งไมโครโฟนใหม่คอปิดใหม่ครับขอบคุณนะครับตอนนี้ยังติดอยู่ไหมฮะ คอเบียด คอเบียดโอ้โหดูอ้วนน่าดูเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวติดใหม่ คอเบียด โอเคยังครับหนึ่ง สอง สาม สี่ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านเตือนกันเข้ามานะครับ เอ่อโอเคนะครับเรื่องของเพื่อไทยกับก้าวไกลผมคิดว่าตรงนี้นะครับเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยเป็นคู่แข่งกันแต่ไม่ใช่ศัตรูกัน แต่ตอนนี้เพื่อไทยไปคิดผิดนะครับเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยนะครับ คือมิตร ที่ต่างฝ่ายต่างจะแข็งแกร่งที่สุดหากจับมือร่วมกัน และสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยวันที่สิบสี่พฤษภาคมคือก้าวไกลและเพื่อไทยเนี่ยเป็นพันธมิตรกัน จนผู้มีอำนาจเนี่ยเขากลัว แต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเข้าใจผิดนะครับเพื่อไทยเนี่ยไปมองว่าก้าวไกลเป็นศัตรู ทางที่จริงเพื่อไทยกับก้าวไกลเป็นคู่แข่งแต่ไม่ใช่ศัตรูนะครับ มีพรรคที่คิดว่าก้าวไกลคือศัตรูไหมโอ้โหมีเพียบเลยพรรคที่อยู่ฝ่ายพลเอกประยุทธ์เนี่ยคิดว่าก้าวไกลคือศัตรูแน่นอนนะครับเพราะก้าวไกลเขาตรวจสอบภูมิใจไทยก้าวไกลเขาวิจารณ์พลังประชารัฐเขาตรวจสอบพลเอกประวิตรเขาตรวจสอบคุณธรรมนัสก้าวไกลเขาตรวจสอบภูมิใจไทยก้าวไกลเขาตรวจสอบประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นก้าวไกลเนี่ยเขาถูกพรรคการเมืองเก่ามองว่ามีศัตรูเพียบนะครับแต่เขากับเพื่อไทยไม่ใช่ศัตรูมันเป็นคู่แข่งกันแต่มันไม่ใช่ศัตรูกัน นะครับเพราะเมื่อไม่ใช่ศัตรูกันเนี่ยนะครับ การทำงานเนี่ยมันต้องหาทางร่วมมือกันให้ได้ นะครับ แต่เมื่อเพื่อไทยไปรับวิธีคิดของพรรคการเมืองซึ่งเป็นศัตรูกับก้าวไกล นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามแต่ที่อยู่ฝ่ายพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเพื่อไทยเริ่มคิดว่าก้าวไกลคือศัตรูแต่ไม่ใช่ เพื่อไทยกับก้าวไกลคือคู่แข่งแล้วความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ศัตรูเป็นพรรคซึ่งอุดมการณ์ก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับผ่านประสบการณ์คล้ายคลึงกันโดนยุบพรรคโดนกลั่นแกล้งมาเหมือนกันคนที่เคยทำร้ายเพื่อไทยก็คือคนที่ทำร้ายก้าวไกลในวันนี้เพราะฉะนั้นสองพรรคจริงๆเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากกว่าที่คิดเพียงแต่มันเป็นคู่แข่งกันแล้วมันบริหารความสัมพันธ์ไม่ได้แล้วมันก็เลยคิดว่าอีกคนหนึ่งคือศัตรูซึ่งไม่ใช่ ศัตรูของก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทยศัตรูของก้าวไกลคือพรรคฝ่ายพลเอกประยุทธ์เช่นเดียวกับศัตรูของเพื่อไทยก็ไม่ใช่ก้าวไกล คนที่ทำร้ายคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยสุดไม่ใช่ก้าวไกล ฟังไว้นะครับพรรคเพื่อไทยคนที่ทำร้ายคุณทักษิณที่สุดคนที่ทำร้ายครอบครัวชินวัตรมากที่สุดไม่ใช่ก้าวไกล แต่คือฝ่ายอำนาจเก่า ที่พรรคเพื่อไทยกำลังจะไปจับมือกับเขามาทำร้ายก้าวไกลพรรคเพื่อไทยกำลังเป็นศัตรูกับก้าวไกลซึ่งเป็นคู่แข่งแต่เป็นมิตรกับเพื่อไทยที่ดีที่สุดแล้วในการจับมือกับศัตรูของเพื่อไทยเพื่อทำร้ายก้าวไกลเนี่ยเพื่อไทยตัดสินใจผิดทางการเมืองครั้งใหญ่ นะครับคู่แข่งของก้าวไกลคือเพื่อไทยและคู่แข่งของเพื่อไทยคือก้าวไกลแต่ ศัตรูของเพื่อไทยไม่ใช่ก้าวไกลและศัตรูของก้าวไกลก็ไม่ใช่เพื่อไทย ทั้งคู่เนี่ยมีศัตรูที่แท้จริงฝ่ายเดียวกัน ทั้งคู่ถูกคุกคามจากอำนาจเก่าแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นทั้งคู่เนี่ยถ้าร่วมมือกันเนี่ยจะแข็งแกร่งแล้วเมื่อแยกจากกันเนี่ยจะเละทั้งคู่จะหนักทั้งคู่ นะครับ ทีนี้เมื่อเพื่อไทยไม่เข้าใจเรื่องนี้ว่าก้าวไกลไม่ใช่ศัตรูเป็นเพียงคู่แข่งเพื่อไทยมองก้าวไกลเป็นศัตรูเมื่อเมื่อมองก้าวไกลเป็นศัตรูคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วในความเชื่อว่าเพื่อไทยเป็นศัตรูกับก้าวไกล การเดินเกมของเพื่อไทยทั้งหมดวางอยู่บนทิศที่ผิด ผมเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับอย่างช่วงที่ก้าวไกลกับเพื่อไทย จัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ของก้าวไกลกับเพื่อไทยการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะของก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยนะพูดตรงๆนะ เป็นการตั้งรัฐบาลที่โคตรง่ายเลย โคตรง่ายเลยโคตรง่ายขนาดไหนโคตรง่ายจนแบบไอ้ปัญหาแย่งกระทรวงเนี่ยมันไม่มีเลยอะปกติการจัดตั้งรัฐบาลมันจะต้องแย่งกระทรวงกันแต่ในการจัดตั้งรัฐบาลของก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยนะครับ มันแทบไม่มีการแย่งกระทรวงกัน นะครับในการไม่แย่งกระทรวงกันเนี่ยมันไปถึงขั้น กระทรวงที่เพื่อไทยอยากได้เนี่ยก้าวไกลก็ไม่สนใจ แล้วกระทรวงที่ก้าวไกลสนใจเนี่ยเพื่อไทยก็ไม่สนใจนะครับอ่ะผมบอกท่านผู้ชมได้เลยผมเคยบอกใบ้มานานแล้วตอนนี้ก้าวไกลเขาไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับเราพูดได้เยอะแล้วกระทรวงที่ก้าวไกลอยากได้เนี่ยคือกระทรวงพัฒนาสังคม คือกระทรวงทรัพยากร นะครับคือกระทรวงแรงงานคือกระทรวงต่างประเทศคือกระทรวงการคลังกระทรวงศึกษา มันไม่ใช่กระทรวงสายทำมาหากินทำไมก้าวไกลอยากได้กระทรวงทรัพยากรอ่ะบางคนถามรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะก้าวไกลเนี่ยเขาลงพื้นที่เยอะพิธาก่อนที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกเขาอยู่กรรมาธิการที่ดินเขาลงกับอภิชาติสิริสุนทรเขาเห็นว่าปัญหาของประชาชนปัญหาชาวบ้านเนี่ยนะครับ คือเรื่องการถูกจับเนื่องจากอยู่ในเขตป่าสงวนที่ประกาศที่หลัง แล้วคนเดือดร้อนเนี่ยเยอะเป็นแสนๆเป็นล้านๆครอบครัว เขาถึงอยากอยู่กระทรวงทรัพยากรเพราะถ้าเขาอยู่กระทรวงทรัพยากรเขาจะไปแก้กฎหมายซึ่งมันจะปลดล็อกไอ้ข้อหาต่างๆที่ชาวบ้านเนี่ยโดนฟ้องว่าบุกรุกที่ป่าแล้วชาวบ้านที่โดนเนี่ยส่วนใหญ่คนจนทั้งนั้นคนรวยไม่เยอะหรอกครับแต่เนี่ยแหละคือวิธีคิดแบบก้าวไกลเขาอยากจะเข้าไปแก้ปัญหาแน่นอนว่าเมื่อเขาอยากไปแก้ปัญหาเขาหวังคะแนนด้วยถ้าเขาแก้ปัญหากับชาวบ้านกับคนจนได้เนี่ยคะแนนเพียบ มาเพียบเพราะฉะนั้นเขาก็หวังคะแนนเสียงแต่ในการหวังคะแนนเสียงของเขาเขาไม่ได้ใช้ตังค์ นะครับเขาใช้การทำงานเพราะฉะนั้นในการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยนะครับ การเจรจากระทรวงเนี่ยโคตรง่ายเลย อย่างกระทรวงคมนาคมเพื่อไทยอยากได้เนี่ยก้าวไกลไม่คิดจะแย่งเลยเอาไปเลยนะครับกระทรวง อะไรอีกไงกระทรวงพาณิชย์ เพื่อไทยเขาก็อยากได้ก้าวไกลไม่เออเอาไปเลยเอาไปเลยนะครับอาจจะมีไม่ตรงกันคือกระทรวงพลังงานแค่นั้นแหละเพราะเพื่อไทยเขาก็มีมีวาระของเขาเรื่องพลังงานน่ะที่รู้ๆกันอยู่ ส่วนก้าวไกลเนี่ยไม่มีเพราะจริงๆเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยรวมกันเนี่ยแข็งที่สุดเป็นรัฐบาลที่จะดีที่สุดแล้วจะไม่มีความขัดแย้ง คือคือถ้าไปถามคนระดับที่เป็นพวกระดับหางแถวหรือระดับริ้วล้อเนี่ยนะครับจะคิดว่าก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ไม่ควรจับมือกันแต่นั่นคือมุมมองของคนที่มันไม่รู้เรื่องแต่คนที่รู้เรื่องคนที่รู้ว่ากระบวนการเจรจาต่างๆจะเป็นไงเนี่ยโอ้โหการเจรจาตั้งรัฐบาลก้าวไกลไม่มีปัญหาอะไรเลยมันไม่มีการแย่งกระทรวงกันเลย ไปเทียบกับการเจรจารัฐบาลรอบนี้ด้วยครับถ้าเพื่อไทยเนี่ยนะดึงภูมิใจไทยมานะครับดึงพลังประชารัฐมาดึงรวมไทยสร้างชาติมานะครับดึงประชาธิปัตย์มาเนี่ย แย่งกระทรวงกันตาย ทุกคนอยากได้กระทรวงได้ตังค์อคมนาคมเนี่ยเพื่อไทยก็อยากได้ภูมิใจไทยก็อยากได้แค่นี้ก็เครียดแล้ว อ่ะ เพื่อไทยเขามีเลขาพรรคเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยครับเขาก็คิดว่าเขาอยากได้ ภูมิใจไทยเขาก็คุมมารอบนี้เขาได้สสมากขึ้นเขาก็มีสิทธิ์จะได้อ่ากระทรวงสาธารณสุขอย่างเงี้ย อนุทินคุมมาเพื่อไทยก็คิดว่าเขาอยากได้เขาอยากทำเรื่องสามสิบบาททำบัตรทองแค่นี้ก็ทะเลาะกันแล้ว แต่ถ้าอยู่กับก้าวไกลไอ้ปัญหาอย่างเงี้ยไม่มีเลยน้อยน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแต่ผมก็พูดเหมือนเรื่องเรื่องมันเลยไปแล้วครับเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดถ้าจับมือกันนะครับแต่เมื่อแยกทางกันเนี่ย แย่ทั้งคู่ ก้าวไกลก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้านแทนที่จะทำงานส่วนเพื่อไทยก็ต้องไปตั้งรัฐบาลกับกับแก๊งเขี้ยวลากดินแก๊งต่อรองผลประโยชน์ นั่นแหละครับเละที่สุด คอรมอชุดนี้เนี่ยนะตั้งขึ้นมาปุ๊บแย่งผลประโยชน์กันเพียบ นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับก็คือเมื่อเพื่อไทยเขาเลือกเส้นทางไม่จับมือกับก้าวไกลเนี่ยนะครับเขาจะเจออะไร นะครับเมื่อเขาไม่จับมือกับก้าวไกลเนี่ยนะครับ เพื่อไทยถึงทางตันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ก้าวไกลเนี่ยเขาไม่โหวตให้เพื่อไทยได้ตอนนี้ เพราะไอ้เรื่องโหวตเนี่ยนะครับก้าวไกลกับเพื่อไทยดีลกันบนพื้นฐานของการจัดรัฐบาลแปดพรรค มันดีลกันบนพื้นฐานนั้น ตอนนั้นเนี่ยเพื่อไทยโหวตให้ก้าวไกลเพราะจะอยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกันคือรัฐบาลแปดพรรค และเพื่อไทยโหวตให้ก้าวไกลเพราะตัวเองจะได้เป็นรัฐมนตรี แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับก้าวไกลกับเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในขั้วรัฐบาลเดียวกันเพื่อไทยไล่ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน นะครับและ เพื่อไทยกับก้าวไกลอยู่คนละฝั่งกัน ถ้าก้าวไกลโหวตให้เพื่อไทยแต่เพื่อไทยตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ข้ามขั้วของเพื่อไทยมันก็มีอยู่แค่นี้คือไม่ขั้วภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ก็เป็นขั้วภูมิใจพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก้าวไกลไม่ต้องโหวตให้ครับบอกได้เลยเพราะไม่ใช่ขั้วแปดพรรคแต่มันคือการจัดรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งมีพรรคการเมืองที่มีนโยบายแตกต่างกับก้าวไกลอย่างสิ้นเชิง แล้วในการโหวตให้รัฐบาลซึ่งมีพรรคการเมืองซึ่งมีนโยบายแตกต่างกับก้าวไกลอย่างสิ้นเชิงเนี่ย ก้าวไกลไปโหวตก็เท่ากับก้าวไกลทรยศคนที่เลือกก้าวไกล อ่ะก้าวไกลบอกว่าไม่เอากัญชาเสรีเพื่อไทยไปรวมกับภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันมันก็ต้องเอากัญชาเสรีกลับมาแล้วก้าวไกลจะทำยังไง ก้าวไกลบอกอยากคืนความเป็นธรรมให้กับคนเสื้อแดงนิรโทษกรรม นะครับ ให้คนที่โดนคดีการเมืองได้ต่อสู้กับคดีอย่างยุติธรรม แต่พรรคร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเขาไม่เอานี่ครับ ภูมิใจไทยพลังประชารัฐเขาไม่เอาอ่ะเขาเกลียดผู้ชุมนุมจะตาย แล้วถ้าก้าวไกลไปโหวตให้เพื่อไทยแล้วเพื่อไทยไปเอาพลังประชารัฐหรือหรือหรือประชาธิปัตย์มา ไอการหาทางนิรโทษกรรมการหาทางให้คนที่โดนคดีการเมืองได้สู้คดีเนี่ยมันไม่เกิดมันปิดประตูเพราะฉะนั้นก้าวไกลไปโหวตให้ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเพื่อไทยก็ไม่ต้องมาบอกว่าได้ก้าวไกลต้องสำนึกในบุญคุณคุณแยกขั้วกับเขาไปแล้ว นะครับเมื่อก่อนชอบเทียบกันว่าเพื่อไทยก้าวไกลเหมือนผัวเมียกัน นะครับ เพื่อไทยจะเรียกตัวเองเป็นผัวหรือเป็นเมียผมก็ไม่รู้ว่าสมมติเพื่อไทยเรียกตัวเองเป็นผัวก่อนแล้วกันคุณไล่เมียหลวงออกจากบ้านไปเนี่ยนะครับคุณไล่เขาไปแล้วเนี่ยแล้ววันดีคืนดีคุณไปบอกเมียหลวงว่าเฮ้ยเมียหลวง มึงต้องสำนึกบุญคุณกูนะตอนมึงอยู่บ้านกูเนี่ยกูเคยให้เงินมึงกินข้าว วันเนี้ย มึงมาถูบ้านให้กูที่กูอยู่กับเมียน้อยใหม่ หน่อย มันได้ไหมครับ คุณไล่เขาออกจากบ้านไป นะครับถ้าเทียบเพื่อไทยเป็นเป็นสามี ก้าวไกลเป็นภรรยาหลวงเนี่ย เพื่อไทยก็ เลิกกับก้าวไกลเหมือนสามีที่เลิกกับภรรยาหลวงบอกว่าเราแยกกันอยู่ แต่พอแยกกันอยู่เสร็จปุ๊บไปบอกภรรยาหลวงว่าเอ๊ะสมัยเรายังเป็นสามีภรรยากันเนี่ยฉันเคยค่าข้าวเธอเดือนละสองหมื่น เพราะฉะนั้นเมื่อฉันเคยให้ข้าวข้าวเธอเดือนละสองหมื่นเธอมาเป็นคนใช้ให้ฉันหน่อยฉันจะเอาเมียใหม่มาอยู่แล้ว นะครับแต่ตอนที่ฉันเอาเมียใหม่มาอยู่เนี่ยเธอเคยกินข้าวบ้านฉันเธอเคยใช้ไฟฟรีบ้านฉันเธอช่วยมาถูบ้านให้ฉันกับเมียเมียใหม่หน่อยเธอช่วยมาซักผ้าปูที่นอนให้ฉันกับเมียใหม่หน่อยเธอช่วยเอากางเกงในเมียใหม่ฉันไปซักให้หน่อย คุณจะบ้าหรือเปล่าครับคุณทำอย่างนั้นได้ยังไงครับมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก้าวไกลก็ไม่ต้องไปทำ เพราะก้าวไกลจะไปโหวตให้รัฐบาลอีกชุดหนึ่งซึ่งไม่ใช่แปดพรรคไม่ได้ เรื่องแปดพรรคจบไปแล้วเพื่อไทยเป็นคนออกเองถ้าเพื่อไทยยังอยู่ในสมการแปดพรรคก้าวไกลต้องโหวตให้ เพราะมันเป็นดีลของการจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรค นะครับแต่ถ้าเป็นตอนนี้มันไม่ใช่สูตรรัฐบาลแปดพรรคเพื่อไทยออกไปเอง แล้วเมื่อออกไปเองคุณจะไปบอกให้เขาทำกับคุณเหมือนเดิมมันไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ทำกับเขาเหมือนเดิมแล้ว เพราะก้าวไกลเนี่ยนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะไม่โหวตให้ นะครับเพราะถ้าเขาโหวตให้หนึ่งเขาไม่รู้ว่าเพื่อไทยจะเอาเสียงโหวตของเขาไปเอาใครร่วมรัฐบาลณเวลานี้เพื่อไทยยังไม่ได้บอกนะครับว่าถ้าก้าวไกลโหวตให้เนี่ยเพื่อไทยจะเอาเสียงโหวตของก้าวไกลไปเอาใครร่วมรัฐบาล ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อไทยเอาใครไปร่วมรัฐบาล แล้วพรรคที่ก้าวเพื่อไทยเอามาร่วมรัฐบาลเป็นพรรคซึ่งมีนโยบายไม่ตรงกับก้าวไกลก็จะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลที่มีนโยบายไม่ตรงกับก้าวไกลแล้วก้าวไกลจะโหวตให้ได้ยังไง โหวตไม่ได้ นะครับ เพราะถ้าโหวตให้ก็เท่ากับก้าวไกลโหวตให้เกิดรัฐบาลซึ่งมีนโยบายตรงข้ามกับก้าวไกล จะโหวตได้ยังไงอะครับมันโหวตไม่ได้เลยไง นะครับแล้วถ้าโหวตให้เนี่ยแล้วรัฐบาลที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมีนโยบายซึ่งไม่ตรงกับก้าวไกลทำเรื่องชั่วขึ้นมาเนี่ย ไอ้พรรคการเมืองซึ่งทำเรื่องชั่วมันก็จะบอกว่าก้าวไกลคุณอย่ามาว่าผมนะคุณเป็นคนโหวตผมเองนะเว้ย เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีการนะครับเอ่อ ก็ นะครับมีท่านผู้ชมคนหนึ่งบอกว่าเพื่อไทยไม่ได้บอกให้ก้าวไกลโหวตผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเพื่อไทยบอกให้ก้าวไกลโหวต ผมเปรียบเทียบนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเพื่อไทยบอกให้ก้าวไกลโหวตนะครับที่ผมจะพูดก็คือก้าวไกลเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปโหวตให้เพื่อไทย นะครับไม่จำเป็นต้องไปโหวตให้เพื่อไทยเพราะเป็นการตั้งรัฐบาลคนละชุดนะครับคนละกรณี เนี่ยอาจารย์ออกจาก Voice แล้วใช่ไหมครับทำไมครับผมพูดอย่างนี้แปลว่าผมต้องออกจาก Voice เหรอครับ Voice เขาไม่ใช่องค์กรเผด็จการนะครับ ผมพูดว่าก้าวไกลไม่จำเป็นต้องไปโหวตก็ตรงกับเพื่อไทยเพื่อไทยเขาก็บอกเขาก็ไม่ต้องการเสียงโหวต บางทีต้องเข้าใจความเห็นแบบนี้เหมือนกันนะครับว่าความเห็นแบบนี้มันไม่เป็นความเห็นที่ทำลายเพื่อไทยเพื่อไทยเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการเสียงโหวตจากก้าวไกล เขาก็บอกแบบนี้เพราะเขากลัวว่าสวจะเล่นงานเขาว่าก้าวไกลเพื่อไทยเขาเป็นพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าความเห็นอย่างเงี้ยต้องออกจาก Voice ไม่ใช่นะครับเพื่อไทยก็พูดแบบนี้ว่าเขาไม่ต้องการเสียงโหวตจากก้าวไกลผมมาพูดตามเพื่อไทย นะครับแล้วมันมีเหตุผลด้วย นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กลับไปอยู่กับพี่เถอะ นะครับอาเจียนปชป เนี่ยความเห็นอย่างนี้ก็เป็นความเห็นเฮงซวยนะฮะคือผมเนี่ยวิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์มาตั้งแต่ปีห้าสามนะครับคนที่ใช้ชื่อวรวิทย์แสนสิบอะไรเนี่ยนะครับก็คงเป็นพวกมนุษย์แบบแนวเปลี่ยนชื่ออีกเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยวิจารณ์ประชาธิปัตย์มาตั้งแต่ยุคที่พี่ผมเป็นรัฐมนตรีคุณวรวิทย์แสนสิบเนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้ Google เป็นหรือเปล่านะครับถ้าใช้ Google เป็นนะครับดูความเห็นของผมในสมัยประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลปีห้าสามนะครับผมวิจารณ์อย่างหนักหน่วงบังเอิญหาชื่อวรวุฒิแสนสิบใน Google ก็ไม่เจอแปลว่าอาจจะเป็นชื่อปลอมเพราะเมื่อเป็นชื่อปลอมแล้วโจมตีคนทรงเดชด้วยเรื่องเท็จก็ ไม่ให้แสดงความเห็นอีกต่อไปอยากพูดพูดได้แต่ความเห็นจะไม่ขึ้นนะครับ อยากพูดพูดไปแต่ความเห็นจะไม่ขึ้นนะครับวรวุฒิแสนสิบนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ เรื่องของก้าวไกลเนี่ยนะครับกับเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ต้องเป็นมิตรกันแต่ตอนนี้มันเลยไปแล้วนะครับ ต้องเป็นมิตรกันแต่เมื่อไม่เป็นมิตรแล้วไล่ก้าวไกลเนี่ยนะครับสมการทางการเมืองเปลี่ยนการข้ามขั้วเกิดขึ้นนะครับ คุณเจี๊ยบบอกเพื่อไทยว่ากลับบ้านเราเถอะผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ อ่ะ ก็เออบางคนบอกว่าอ่านทันได้ยังไงคือผมเนี่ยจังหวะคนด่าผมตามันไวจริงๆสวยจริงๆนะเวลาคนชมเนี่ยด้านไม่เห็นนะครับนั้นช่วยชมกันเยอะๆหน่อยนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อไทยไล่ก้าวไกลไปเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนสถานการณ์ก้าวไกลสามารถจะไม่โหวตให้เพื่อไทยได้ทีนี้เมื่อก้าวไกลไม่โหวตให้เพื่อไทยเนี่ยนะครับสถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นอย่างไรผมให้ท่านผู้ชมนึกถึงตัวเลขง่ายๆแบบนี้นะครับ จอมขวัญแซวเราเปล่าวะ เหมือนรู้สึกจอมขวัญแซว แซวหรือเปล่าวะ ผมมีความรู้สึกว่าผมโดนจอมขวัญกับเหมาแซวเว้ย ไม่เป็นไรนะครับแซวได้ไม่เป็นไร อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเมื่อก้าวไกลไม่โหวตท่านผู้ชมดูนะครับ สูตรจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ถ้าเป็นสูตรที่มีเ เพื่อไทยนะครับมีภูมิใจไทยมีประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับมันจะเป็นสูตรซึ่งมีสสทั้งสภารวมกันในประมาณสองร้อยหกสิบ นะครับเสียงโหวต นะครับเสียงโหวตนายกที่คุณเศรษฐาต้องการเนี่ยนะครับมันสามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงของฝั่งข้ามขั้วที่เพื่อไทยจะไปจับตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบห้าเต็มที่ หรือเต็มที่อ่ะเต็มที่เลยสองร้อยเจ็ดสิบห้าผมผมยกให้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้าเลยก็ได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้าห่างจากสามร้อยเจ็ดสิบห้าซึ่งต้องใช้โหวตเศรษฐาเป็นนายกประมาณหนึ่งร้อย ถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้เพื่อไทย นะครับ แปลว่าท่านผู้ชมค่อยๆนึกตัวเลข เศรษฐาต้องการเสียงสามเจ็ดห้าเพื่อเป็นนายก ถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้เพื่อไทย เสียงที่คุณเศรษฐาต้องการในการให้ตัวเองเป็นนายกหนึ่งร้อยจะมาจากไหน คำตอบคือ มาจากสองสูตร ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ไปอยู่กับเพื่อไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ สองสูตร นะครับสูตรที่หนึ่งคือสวโหวตให้เพื่อไทยหนึ่งร้อยคน นะครับมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า สูตรที่สอง นะครับ เพื่อไทยคุยกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ สองพรรคนี้สสรวมกันประมาณเจ็ดสิบ แปลว่าถ้าเพื่อไทยคุยกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติได้สสประมาณเจ็ดสิบ เพื่อไทยต้องหาเสียงจากสวอีกสามสิบ เพราะถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้เพื่อไทย เพื่อไทยเจอด่านมรณะและ ด่านมรณะเนี่ยที่ว่าคืออะไร นะครับคือเพื่อไทยจะถูกบีบให้ทางเลือกมีแค่สองทางทางที่หนึ่งไปหาเสียงจากสวให้ได้หนึ่งร้อย ทางที่สองคือไปจับมือกับ พรรคประยุทธ์และพรรคประวิตรนั่นก็คือรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐและเอาสวมาอีก สามสิบ สี่สิบ ท่านคิดว่าทางไหนเป็นไปได้สำหรับเพื่อไทยมากกว่ากันระหว่างหนึ่งไปหาสวมาหนึ่งร้อยคนกับทางที่สองคือไปคุยกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติและสวอีก สามสิบ สี่สิบ ทางที่ง่ายที่สุด ที่จะได้หนึ่งร้อยคน ถ้าก้าวไกลไม่โหวตเนี่ยนะครับ คือไปคุยกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ขอให้สองพรรคหาสวมาช่วยเพื่อไทยอีกสามสิบหรือสี่สิบ นั่นนะคือทางที่ง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อก้าวไกลไม่โหวตเพื่อไทยจะจบด้วยการต้องไปคุยกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติทันที ด่านมรณะนี้คือเพื่อไทยจะเข้าสู่ประตูที่สองหรือประตูที่สามของการผิดคำพูดให้กับประชาชน ผิดคำพูดข้อที่หนึ่งไม่ตัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วผิดคำพูดข้อที่สองไม่ฉีก เอ็ม โอ ยู แล้วมาขั้นที่ข้อที่สามไม่เอาสองลุง มันจะมาทันที นี่แหละคือต้นเหตุของสถานการณ์ที่มันล็อกกันอยู่ขนาดนี้ ถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้เพื่อไทยเพื่อไทยต้องเอาพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ และถ้าเพื่อไทยเอาพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติเพื่อไทยจบเฮ จบเฮทันที จบเฮทันที นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงพูด